สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้ก็พาท่านผู้ชมมาชมบ้านลุงหารไม้เก่า บ้านหลังนี้อยู่ล็อกที่1จ้า บ้านลุงหารก็อยู่อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม เป็นบ้านทรงเตี้ยจ้า มีเสา8ต้น บันไดมีอยู่2ทางเนาะจ้าเนาะ มี2ห้องนอน ระเบียงด้านหน้าพร้อมม้านั่ง มีประตูต่อเติมด้านหลัง เดี๋ยวมาชมรอบๆไปนำกันก่อนไปชมในโตบ้านเนาะจ้า ขนาดของบ้านก็มีขนาดกว้าง3ยาว7เมตร50นี่ล่ะจ้า กว้าง3เมตร ยาว7เมตร50อยู่ในราคา 250,000 บาท สามารถต่อรองกับทางร้านได้จ้า ราคาที่แจ้งพร้อมติดตั้งฟรี ในส่วนของค่าจัดส่งนี่แนะนำคุยกับทางร้านโดยตรงเนาะจ้าเนาะ เนื่องจากปัจจุบันนี้ทางร้านแจ้งว่าราคาน้ำมันแพงขึ้นเดิมก็เคยแจ้งว่าส่งฟรีในภาคอีสานภาคอื่นๆก็แนะนำคุยกับทางร้านอีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้าเนาะ เพื่อจะได้ แจ้งรายละเอียดที่อยู่ในการจัดส่ง ใกล้หรือไกลก็สามารถต่อรองกับทางร้านได้จ้า ในส่วนของราคาบ้านนี่ก็ไม่คงที่เนาะจ้าเนาะก็จะมีการปรับเปลี่ยนไปตามราคาวัสดุจ้า ราคาวัสดุอุปกรณ์แพงขึ้นก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนไปตาม ราคาเนาะจ้าเนาะ หลังคาทางร้านก็ใส่หลังคาเมทัลชีทไม้ที่ทางร้านนำมาใช้ก็จะเป็นไม้เก่าเนาะโครงสร้างไม้เก่า ไม้เนื้อแข็งจ้าเน้นไม้เนื้อแข็ง ในส่วนของฝาบ้านนี่ก็อาจจะเป็นไม้จากโรงเลื่อยจ้าไม้ที่ผ่านการอบทางร้านแจ้งว่าไม้ยางนาอบเนาะจ้าเนาะสำหรับฝาผนัง ในส่วนโครงสร้างอื่นๆก็คือเป็นไม้เก่าไม้เนื้อแข็งที่ทางร้านนำมาใช้ ไม้ได้มาจากไสก็เป็นการรับซื้อไม้เก่าเนาะจ้าบ้านเก่าหรือว่าประมูลมาเนาะจ้าเนาะเป็นไม้ที่ประมูลมาก็แล้วแต่ทางร้านจัดหามา สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจบ้านลุงหารก็ การสั่งบ้านก็สามารถสั่งกับทางร้านได้โดยตรงเนาะจ้าเนาะ มีผ่อนบ่ทางร้านบ่มีผ่อนเนาะจ่าย2งวด งวดที่1ก็คือตอนมัดจำ 10% ของราคาบ้าน ที่เหลือก็คือตอนส่งมอบบ้านก็จ่ายทั้งหมดจ้า ต่อไปก็ไปชมบนโตบ้านกันเลยจ้า ขึ้นบันไดโซนด้านหน้าบ้านเนาะ บันไดที่1มีบันไดทางขึ้นอยู่2ทางจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่า บ้านหลังน้อยนี่คือมีบันไดขึ้น2ทาง เดี๋ยวมารอชมไปนำกันเนาะจ้าเนาะ สำหรับแบบบ้านแบบนี้เคยพาชมเป็นครั้งแรกจ้า นี่คือโซนระเบียงด้านหน้าพร้อมม้านั่ง ระเบียงนี่ยื่นออกมาประมาณ1.50 เมตรจ้า 3 คูณ 1.50 เมตร ประตูทางเข้าโตห้องนี่ก็เป็นประตูบานเลื่อนบานใหญ่ ภายในก็เป็นห้องฝ้าบุด้วยไม้เนาะ ส่วนผนังนี่บุด้วยไม้อัด ลงสีเรียบร้อย ในส่วนของหน้าต่างมีอยู่2ชุด ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา ภายในห้องก็จะประมาณนี้ละจ้า เดินสายไฟไว้ให้เรียบร้อยเนาะ ลูกค้าต้องเอาไปติดตั้งหลอดไฟเอง ทางร้านบ่ได้ติดให้ ถ้าอยากให้ทางร้านติดให้ก็สั่งเฮ็ดได้จ้า สำหรับหลอดไฟเนาะ ชมรอบๆไปนำกัน ท่านผู้ชมก็เบิ่งเนาะจ้าเนาะ ฝีมือของทางร้าน สวยงามถูกใจบ่ก็พิจารณาเบิ่งเอาจ้า ทางช่องก็นำมาฝากเนาะ นำมาให้เบิ่งให้ชมกัน สรุปบ้านหลังนี้ที่มีบันได2ทาง บันไดที่1นี่คือขึ้นได้เฉพาะห้องที่1จ้า ห้องนี้จะมีระเบียงพร้อมม้านั่งให้เนาะ บ่มีประตูทะลุไปห้องที่2 ถ้าอยากขึ้นห้องที่2ก็คือไปขึ้นบันไดที่2จ้า ลงจากห้องที่1บันไดที่1มาแล้วบัดนี้ไปขึ้นบันไดที่2ห้องที่2กันเลยจ้า นี่ล่ะ มีบันได2ทาง ขึ้นห้องไผห้องมันเลย ประตูเข้าโตห้องก็เป็นแบบบานเลื่อนเนาะจ้ะเนาะ บานเลื่อนบานเล็ก แต่ว่าห้องที่หนึ่งนั่นเป็นประตูบานเลื่อนบานใหญ่ ขนาดห้องเท่ากันเลยจ้ะทั้งสองห้อง ขนาด3x3 เมตรทั้งสองห้องเท่ากัน ภายในก็ออกแบบคือกันจ้า แต่ว่าห้องที่สองนี่บ่มีระเบียงพร้อมม้านั่งเนาะ มีแต่ประตูไว้สำหรับต่อเติมจ้า ประตูเพื่อต่อเติม สามารถต่อเติมห้องน้ำห้องครัวหรือ ตามความสะดวกของเจ้าของบ้านเลยเนาะจ้าเนาะ อยากออกแบบแบบใดก็สามารถออกแบบเพิ่มเติมได้ ประตูเป็นแบบบานเลื่อนสะดวกสบายจ้า นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆของทางร้านล็อกที่หนึ่ง สรุปบ้านหลังนี้ก็มี2ห้องนอน 2บันได มีขนาด3x7 เมตร50ห้องที่หนึ่งมีระเบียงพร้อมม้านั่ง ห้องที่สองนี่มีเฉพาะประตูไว้สำหรับต่อเติมเนาะ ขึ้นบันไดห้องไผห้องมันอยู่ในราคา 250,000 บาท สามารถต่อรองกับทางร้านได้จ้า ราคาพร้อมติดตั้งฟรี ใครสนใจก็สามารถติดต่อทางร้านได้โดยตรงจ้า ทางช่องก็ มีเบอร์โทรของทางร้านไว้ให้อยู่ท้ายคลิป สามารถติดต่อได้จ้า สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่อยากได้บ้านลุงหารไม้เก่า สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกทุกท่านที่เข้ามาติดตามและรับชมนะจ้าเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้สวัสดีจ้า